สวัสดีครับ C CoCo ครับ EP นี้ผมก็จะพามาชม สวนมะพร้าวบอนไซที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ ก็มีหลายรูปแบบนะครับ มีแบบ original ทั้งเปลือก อันนี้ลูกค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ลูกใหญ่มากครับ อันนี้ก็มีแบบที่ เริ่มแตกใบจริงครับ เพราะเริ่มมีอายุที่เยอะขึ้นนะครับ วันนี้ก็จะพามาชม ภาพแบบโดยรวมนะครับ ก็มีหลายรูปแบบนะครับ ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ เพราะวันนี้ก็พาชม สวนที่ปลูกไว้ก่อนนะครับ แล้ววันไหนเดี๋ยวจะมาทำให้ดูทีละต้นเนาะ อันนี้ก็เป็นกระถางปูนที่ทดลองปั้นนะครับ นี้ก็มีภาพบรรยากาศ ไม่ได้หนีหายไปไหนนะครับ ไว้เดี๋ยว จะมาทำให้ ชมกันเนาะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เผื่อผมมีคลิปอะไร มาลงให้ชมกันก็ จะได้มีการแจ้งเตือน โอเคครับ สวัสดีครับ